สวัสดีพี่น้องทุกคนครับที่มาชมคลิปของผมในวันนี้ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสานลายสองนะครับ ลายสองก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมทำไว้ใส่ขวดน้ำนะครับ ใส่ไว้เพื่อการเดินทางนะครับ วันนี้ผมจะมาสานลายสอง ให้ผู้ที่หัดสานมือใหม่นะครับ จะได้มีวิธีการนะครับ บางคนเขาก็เห็นคนอื่นสาน เขาอยากสานแต่เขาสานไม่เป็นนะครับ ผมจะมาทำคลิปนี้ไว้เพื่อสำหรับมือใหม่ที่หัดสานนะครับ ครับ ผมจะทำเป็นคู่นะครับ เป็นคู่ไว้เพื่อที่จะสามารถดูแล้วเห็นชัดเจนนะครับ เอาสีแดงคู่หนึ่ง สีขาวคู่หนึ่งแบบนี้นะครับ เป็นคู่เป็นคู่แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะสามารถเห็นชัดๆ นะครับ เป็นคู่แบบนี้นะครับ ผมจะไม่มีหลักการอะไรมากนะครับ คือผมจะทำเป็นคู่แบบนี้เพื่อที่จะให้คนที่หัดสานมือใหม่ สามารถที่จะเห็นเข้าใจนะครับ เห็นแล้วเข้าใจนะครับ คือลายสองเราต้องยกสองลงสองนะครับ สองคู่แรกนะฮะ ยกสองคู่แรก แล้วก็สองคู่ที่สองคือเอาลง แล้วก็ยกนะครับ ยกแบบนี้นะครับ ครับ ขึ้นลง ขึ้นลงนะครับ เป็นคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ เส้นที่สองสลับกันนะครับ สลับกัน เอาเส้นนี้ลงนะครับ สลับกัน ที่เป็นคู่สีขาวขึ้นแค่เส้นเดียวนะครับ แล้วไปจับคู่กับสีแดงนะครับ แล้วก็ลงคู่สีแดงกับสีขาวจับคู่กันนะครับ จับคู่กันแบบนี้นะครับ ครับ จับคู่กันแบบนี้นะครับ ครับ เส้นที่สอง เอาเส้นขาวลง แล้วก็เอาเส้นขาวเส้นนี้ไปจับคู่กับเส้นแดง แล้วก็เอาเส้นแดงตัวนี้ เส้นนี้ไปจับคู่กับเส้นขาว สลับกันไปแบบนี้ครับ แล้วก็เส้นที่ 3 นะครับ <coughs> เส้นต่อไป เส้นต่อไปนะครับ เส้นต่อไปข้ามสองเส้นนะ ข้ามเส้นนี้ เส้นนี้นะครับ ลงเลย เอาสองเส้นนี้ลงนะครับ ลง แล้วก็ขึ้น แล้วก็สองเส้นขาวลง แล้วก็สองเส้นแดงสุดท้ายขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ดูให้ดีๆ จะได้เข้าใจนะครับ สำหรับมือใหม่ครับ แล้วก็เอาสีขาวใส่อีก สีขาวใส่อีกนะครับ เมื่อกี้เอาลงไปสองเส้นแล้วนะครับ ลงสอง ลงไปสอง เดี๋ยวนี้ขึ้นนะครับ ขึ้นเส้นแรก แล้วก็ให้เส้นขาวเส้นที่สองไปจับคู่กับเส้นแดงสลับกันไปนะครับ ไปจับคู่กับเส้นแดง แล้วก็เส้นแดงเส้นนี้ไปจับคู่กับเส้นขาวฝั่งนี้ แล้วก็เส้นขาวฝั่งนู้นไปจับกัน แล้วก็สองเส้นสุดท้ายแยกไม่มีคู่แบบนี้ครับ จะทำแบบนี้ครับ เห็นไหม เห็นชัดเจนไหมครับ แล้วก็ขึ้นสอง ลงสอง ขึ้นสอง ลงสอง กลับมาเข้าล็อกตัวเส้นแรกนะ ขึ้นสอง ลงสอง แบบนี้ครับ เห็นชัดเจนไหมครับ เหมือนกับว่าลายมันเห็นไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับ ขึ้นสอง ตัวนี้เอาเส้นแรกลง แล้วก็เส้นที่สองไปจับคู่กับเส้นแดงนะครับ แล้วก็เส้นแดงไปจับคู่กับเส้นขาวต่อไปครับ แบบนี้ครับ เห็นไหม เห็นชัดเจนไหม เหมือนกับว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ผมจะทำลายนี้ให้เหมือนลายนี้เลยนะครับ ลายนี้ก็ลายสองเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับ จะเอาสีแดง สีแดงลงหมดเลยนะครับ สีแดงลงหมดเลย ก็เอาเส้นสีขาวมาสานนะครับ ทุกคนจำไว้ว่าลายสองคือต้องยกสองลงสองเป็นคู่นะครับ แล้วก็เส้นต่อไปก็แยกสลับกันจับคู่ไปนะครับ ยกสอง ลงสอง ขึ้น ยกสอง แบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ สองเส้นนี้ยก สองเส้นนี้ลง สองเส้นนี้ยกนะครับ แล้วก็เส้นต่อไปให้ยกเส้นเดียวนะครับ ยกเส้นเดียว ยกสองเส้นที่สองจับคู่กันนะครับ จับคู่กันแบบนี้ครับ เส้นที่หนึ่งยก แล้วก็สองเส้นทับไปลง สองเส้นทับไปขึ้น แล้วก็เหลือเส้นสุดท้ายลงนะครับ ทำแบบนี้ก็จะเป็นลายเหมือนตัวที่ผมสานไว้ใส่ขวดน้ำนี้เลยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมจะทำแบบพื้นฐานสำหรับมือใหม่ที่หัดสานนะครับ จะเป็นสานแบบเส้นพลาสติกก็ได้ เส้นไม้ไผ่ก็ได้นะครับ ทำแบบเดียวกันนี่ครับ เราจำไว้ว่ายกสอง ลงสอง แล้วก็ถัดไปก็จะเปลี่ยนสลับกันไป ลง ขึ้น ลง ขึ้น แบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้จะสองเส้นแรกเอาลงทั้งหมดนะครับ สองเส้นแรกเอาลงทั้งหมด แล้วก็ขึ้นสองเส้นทับไปนะครับ แล้วก็สองเส้นสุดท้ายลงนะครับ ครับ มันจะลายเหมือนตัวที่ผมสานไว้เป็นที่ใส่ขวดน้ำนะครับ แล้วก็เส้นถัดไปนะครับ เส้นถัดไป เส้นแรกลง แล้วก็สองเส้นถัดไปขึ้นนะครับ เราสังเกตนะครับ สังเกตข้ามสอง ถ้าข้ามสองแล้วยก ถ้าข้ามหนึ่งคือยังลงอยู่นะครับ เส้นแรกยังมีข้ามเส้นเดียวก็ลง แล้วก็เส้นสองมันข้ามสองเส้นแล้ว หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ขึ้นนะครับ แต่เส้นนี้เส้นเดียวก็ขึ้นเหมือนกัน จับคู่กันไปนะครับ เอาลงหนึ่ง ขึ้นสอง ลงสอง เส้นสุดท้ายขึ้นนะครับ แบบนี้ครับ เส้นต่อไปนะ เดี๋ยวนี้ตรงนี้ครับ มีสองเส้นแล้วนะครับ มีสองเส้น หนึ่ง สองนะครับ มีสองเส้นแล้ว ถ้ามีสองเส้นเราก็ขึ้นนะครับ เส้นนี้ยังมีเส้นเดียวอยู่ เอาก็ขึ้นคู่กันนะครับ ขึ้นคู่กัน ขึ้นสอง ลงสอง เดี๋ยวนี้ เป็นตำแหน่งนี้นะครับ ครับ แบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็เส้นต่อไป เส้นต่อไปดูนี่ครับ ยังขึ้นอยู่เส้นเดียวนะครับ ดูนะฮะ เส้นเดียว ถ้ายังอยู่เส้นเดียวก็คือขึ้น อันนี้สองเส้นแล้วนะครับ เส้นนี้นะครับ สองเส้น ดู ใช่ไหม ดูไหมนะ สองเส้นแล้ว หนึ่ง สองแล้ว แต่เส้นนี้ยังมีอยู่เส้นเดียว ถ้าอยู่เส้นเดียวคือยังต้องขึ้นนะครับ ขึ้น แล้วก็สองเส้นต่อไปลง ขึ้นสองเส้น แล้วก็เส้นสุดท้ายเอาลงนะครับ จะเป็นแบบนี้ ลายนี้จะเหมือนกับลายที่ผมสานเป็นตัวใส่ขวดน้ำเลยนะครับ แล้วก็สานไปเรื่อยๆ แบบนี้ พื้นฐานสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้เห็นชัดแล้วนะครับ อันนี้ข้ามสอง ถ้าข้ามสองก็ต้องลงนะครับ อย่างนี้ยังข้ามหนึ่งขึ้นนะครับ ในข้ามสอง ข้ามสอง ข้ามหนึ่ง ข้ามสอง ข้ามหนึ่ง ข้ามสอง ข้ามหนึ่ง จำไว้แบบนี้นะครับ ข้ามสองต้องเอาลงนะครับ แล้วก็นะ ลงหนึ่งขึ้นสอง เอาลงสองขึ้นหนึ่ง แบบนี้ไปเรื่อยๆ ครับ มือใหม่ต้องดูให้ชัดๆ จะได้เข้าใจ ตรงนี้ยังไม่แน่น ไม่สานใหม่นะครับ แบบนี้ครับ ลงสองขึ้นสอง แบบนี้ แล้วก็สองเส้นสุดท้ายลงครับ นี่ เห็นชัดขึ้นนะครับ แล้วก็เส้นต่อไป เส้นต่อไปก็ ดูครับ อันนี้ยังขึ้น ตัวนี้ทับเส้นเดียว ถ้ายังทับเส้นเดียวคือยังต้องเอาลงอยู่นะครับ ต้องทับสองเส้นแล้วค่อยขึ้นนะครับ อันนี้ทับสองเส้นแล้ว เส้นต่อไปทับสองเส้นแล้วนะครับ ดูครับ นะครับ ทับเส้นเดียว แต่นี่ทับสองเส้นแล้วนะครับ ทับเส้นเดียวคือยังต้องเอาลงทับให้เป็นสองเส้นก่อนครับ ลงแล้วก็ขึ้นสอง แล้วก็ลงสองขึ้นหนึ่งเส้นสุดท้ายครับ นี่ครับ เมื่อกี้ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ทับเส้นแรกทับสองเส้นแล้ว ลายสองคือทับสอง แล้วก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้เส้นแรกทับสองเส้น แล้วถึงตำแหน่งที่จะเอาขึ้นเลยครับ เอาขึ้นหนึ่งเส้น แล้วก็ลงสอง ลงสอง ขึ้นสอง ลงหนึ่งนะครับ แบบนี้ครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ แบบนี้ครับ มือใหม่ต้องค่อยๆดูแล้วก็ทำตามนะครับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวนี้เส้นแรกลงแล้วก็ขึ้นเส้นสอง แล้วเส้นแรกเอาขึ้นนะครับ เส้นแรกเอาขึ้น เพราะว่ายังขึ้นอยู่หนึ่งเส้นนะครับ เส้นแรกขึ้น ขึ้น เส้นสองลง ลงแล้วลงคู่กันสองเส้นนะครับ ขึ้นสองเส้นที่ทับไปนะครับ แล้วก็เส้นแรกเอาลงนะครับ เส้นแรกเอาลงนะครับ ดูสังเกตอันนี้ ถ้ามีแบบนี้แล้วก็คือเอาลงนะครับ ดูครับ เห็นชัดไหมครับ ถ้าเห็นสองเส้นผ่านแดงๆอย่างนี้ ต้องเอาลงนะครับ เพราะอันนี้ยังผ่านเส้นแดง เส้นขาวหนึ่งเส้น คือเอาลงอยู่ ลงคู่กับนี้เส้นแรกนะครับ ลงสอง ขึ้นสอง ลงสองนะครับ ตำแหน่งนี้ครับ ลงหนึ่งนะครับ เส้นนี้ลงนะครับ เส้นนี้ลงครับ ลงหนึ่งขึ้นสอง แล้วก็ลงสอง อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ครับ ดูนี่นะครับ จะได้เห็นชัดๆ แบบนี้ครับ ครับ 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 นี่เป็นพื้นฐานนะครับ พื้นฐานสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่ที่หัดสานใหม่ๆ นะครับ จะเป็นเส้นพลาสติกหรือเส้นไม้ไผ่ก็ได้นะครับ ครับ นี่คือผมทำเพื่อสำหรับมือใหม่นะครับ เป็นพื้นฐานให้มือใหม่ได้ฝึกทำนะครับ คลิปต่อไปผมจะทำคลิปที่ยากขึ้นเรื่อยๆ ให้มือใหม่ หรือผู้ที่ยังสนใจแต่สานไม่เป็นนะครับ